ทีนี้ครับเรามาที่ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับนะร่างกฎหมายสำคัญที่เราก็จับจ้องกันมองมากันมาหลายเดือนแล้วนะครับก็คือ
ค่ะ
Entertainment Complex หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลเนี่ยก็ออกมาบอกแล้วว่าในส่วนของวิปมีมติจะถอนแล้ววันนี้ก็เลยต้องมองกันนะครับดูกันว่าแล้วครม.จะเอาด้วยไหมปรากฏว่าวันนี้ที่ประชุมครม.ก็ถอนเหมือนกันครับแต่ว่าก็มีขี้ถกเถียงนะครับเพราะว่าอย่างฝ่ายค้านอย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ยบอกว่าอ๋อคุณถอนเพราะคุณกลัวโดนแพ้โหวตใช่ไหม ขณะที่รัฐบาลบอกไม่ใช่ ที่ถอนออกเนี่ยเพราะว่ามันมีการปรับครม.มันมีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีหลายคน ไปดูครับหลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าในที่ประชุมครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติให้ถอนร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพศออกจากพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร โดยที่ประชุมครม.สำนักเลขาธิการครม.พิจารณาแล้วเห็นว่ากระทรวงการคลังเสนอขอถอนร่างพรบดังกล่าวที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรเนื่องจากร่างพรบมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภาคสังคมเห็นสมควรถอนร่างพรบในเรื่องนี้ออกจากการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรดังนั้นจึงเห็นควรนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบและหากไม่มีข้อทักท้วงหรือไม่มีความเห็นเป็นอย่างอื่นให้ถือเป็นมติคณะรัฐมนตรี อันนี้ก็มีมติออกมาเรียบร้อย ขณะที่พรรคภูมิใจไทยครับใน ส่วนของโฆษกพรรคเนี่ยคุณแนนบุญธิดาสมชัยนะครับก็บอกว่ามติที่ประชุมของพรรคภูมิใจไทยเห็นว่าการถอนร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรออกจากวาระการประชุมสภาของรัฐบาลเป็นการถอนที่ไม่จริงใจครับ เพราะนี่เหมือนเป็นการถอนเพราะกลัวจะแพ้ในการโหวตแพ้ในการลงมติ เนื่องจากมีสสฝ่ายรัฐบาลมากกว่าสามสิบคนไม่เห็นด้วย รัฐบาลไม่ได้มีความจริงใจที่จะยกเลิกการอนุญาตให้มีคาสิโนในประเทศไทย แต่ว่ากลัวแพ้การลงมติ ไม่ได้อยากถอนหรอกแต่กลัวแพ้กลัวโหวตแพ้ก็เลยถอนออก บอกว่าถ้าเกิดรัฐบาลมีความจริงใจให้คุณแถลงในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรไปเลย ว่ารัฐบาลจะไม่เสนอร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโนเข้ามาในสภาอีกแล้ว ทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลเหมือนเร่งรัดกดดันบังคับให้สสฝ่ายรัฐบาลลงมติเลื่อนวาระพิจารณาร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรขึ้นมาเป็นวาระแรกอันนี้ตั้งแต่สมัยประชุมก่อนนะครับ
ค่ะ
อ้างว่าเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างการลงทุนหลายแสนล้านบาทได้ทำความเข้าใจกับประชาชนแล้วประชาชนสนับสนุนมากกว่าคัดค้าน
อืม
แต่พอถึงเวลาจะพิจารณากลับขอถอนออก ไม่ทราบว่ารัฐบาลมีเหตุผลอะไร
อืม
ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ครับ ก็เตรียมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโครงการ Entertainment Complex ด้วย โดยให้ข้อมูลว่าจำเป็นจะต้องเข้มงวดในทุกขั้นตอนครับเนื่องจากว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่เกี่ยวโยงในเชิงนโยบายของประเทศมองไม่เห็นความเสียหายตั้งแต่เริ่มต้น แต่กลัวว่าเดี๋ยวกว่าจะรู้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นความเสียหายที่รุนแรงและหาผู้ชดใช้ได้ยาก ทางปปช.ก็เลยบอกว่าจะต้องตรวจสอบโครงการนี้เข้มงวดเป็นพิเศษหน่อยฮะ
เพราะโครงการขนาดใหญ่เนี่ยนะคะหรือการทุจริตเชิงนโยบายเนี่ยเวลาเกิดความเสียหายเราอาจจะไม่ได้เห็นชัดณตอนที่ทำมันจะไม่เหมือนของการทุจริตเรียกสินบนใช่ไหมคะรับปุ๊บผิดเลยนะคะเห็นเลยว่ารับไปเท่าไหร่เสียหายไปเท่าไหร่ แต่ระดับนโยบายที่เป็นการทุจริตเชิงนโยบายเนี่ยมันเป็นโครงการขนาดใหญ่กว่าเราจะเห็นว่าเราสูญเสียเงินงบประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะคะเพราะกว่าเขาจะเริ่มดำเนินโครงการหรือดำเนินโครงการไปแล้วมีการกำกับติดตามยังไงหรือไม่เนี่ยกว่าจะรู้เนี่ยช้านะคะก็คล้ายๆกับโครงการจำนำข้าวนั่นแหละนะคะกว่าจะรู้ก็คือแบบเสียหายไปมากมายแล้วนะคะการที่จะยึดทรัพย์กลับคืนมาเนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้โดยลำบากดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องมีการคิดความเสี่ยงหรือการวิเคราะห์ความเสี่ยงเนี่ยเพื่อเสนอไปให้รัฐบาลก่อนที่เขาจะเริ่มดำเนินการไปนะคะจะได้ทันท่วงทีต่อการป้องกันการทุจริต
ปปช.เขาย้ำนะครับว่าจำเป็นต้องเข้มงวดทั้งการคัดเลือกผู้ร่วมลงทุนเป็นรัฐหรือเอกชนหรือลงทุนร่วมกันเรื่องการบริหารจัดการใครมีอำนาจบริหารจัดการบ้างเรื่องของกฎหมายรวมไปถึงรายได้ที่จะเข้ารัฐว่าคุ้มค่าหรือเปล่าเพื่อลดความเสี่ยงที่จะสร้างความเสียหายให้กับประเทศ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ถอนออกไปแล้ว
ค่ะ
ก็ยังไม่ใช่อยู่ในสมัยประชุมนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่มันอยู่คิวถัดไปฮะ ไอ้ที่มันต่อคิวอยู่เนี่ยลำดับสอง มันคือนิรโทษกรรม
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการนำเสนอกันมาแล้วมันมีอยู่สี่ร่างนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
มันมีร่างก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือมีหนึ่งหนึ่งสอง สองร่าง
ค่ะ
ไม่รวมหนึ่งหนึ่งสองอีกสองร่าง นะก็เป็นการเสนอที่ไม่มีหนึ่งหนึ่งสองในการนิรโทษกรรมเป็นร่างของรวมไทยสร้างชาติกับกล้าธรรม
ค่ะ อืม
ที่อยากจะให้รวมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้าไปด้วยให้นิรโทษด้วยก็เป็นร่างของพรรคประชาชนหนึ่งกับอีกอันนึงเป็นภาคประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ที่เข้าชื่อ นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องร้อนในสภาในการประชุมสมัยสามัญวาระนี้แน่นอน
ซึ่งก็จะมีการประชุมเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งก็คือในวันพรุ่งนี้ ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ เพราะว่าการจะถอนร่างกฎหมายออกไป ก็ต้องอาศัยเสียงในสภาด้วยนะ
ครับ
รอบที่แล้วสภาล่มมาแล้วนะคะ เพราะว่าเสียง
อืม
เอ่อ องค์ประชุมเนี่ยไม่ครบนะคะ ก็ท่านประธานก็บอกว่า อ๋อ วันแรกเอาเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้องค์ประชุมครบไหม แล้วก็จะถอนร่างนี้ด้วยได้หรือเปล่านะคะ